ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าผีอำแล้วก็มีหลายคนคงเคยเจอกับตัวเองมาแล้วใช่ไหมคะ โดยอาการของการถูกผีอำก็คือเราไม่สามารถขยับตัวเองได้เลย จะรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่ตัวเราทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวก แน่นอนค่ะ หลายๆคนก็คงรู้ว่าอาการผีอำนั้นไม่ได้เกิดจากผีร้ายที่ไหนหรอกค่ะ แต่เกิดจากความผิดปกติของร่างกายของเรานี่เอง โดยอาการผีอำนั้นเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า sleep paralysis ซึ่งอาการผีอำส่วนใหญ่นั้นมักจะเกิดในช่วงที่เรากำลังจะตื่นหรือกึ่งหลับกึ่งตื่น คือเรารู้สึกเหมือนว่าเราตื่นแล้วแต่ว่าร่างกายของเรายังไม่สามารถขยับได้เลยค่ะ ทั้งนี้เกิดจากการที่สมองของเรานั้นตื่นจากการนอนหลับในสภาวะที่หลับสนิท มาอยู่ในสภาวะที่กึ่งหลับกึ่งตื่น แต่กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายของเรายังอยู่ในสภาวะที่ยังหลับสนิทอยู่ค่ะ นั่นทำให้สมองและก็ร่างกายของเรานั้นไม่สามารถทำงานสอดคล้องกันได้ จากเดิมเราสามารถแยกความจริงกับความฝันออกจากกันได้อย่างชัดเจน แต่ในขณะที่เราถูกผีอำเราไม่สามารถแยกความจริงกับความฝันออกจากกันได้ ส่งผลให้เราได้ยินเสียงต่างๆนานา แล้วก็เกิดภาพหลอนทำให้เราจินตนาการถึงสิ่งที่น่ากลัวต่างๆ บวกกับการที่เราไม่สามารถขยับร่างกายส่วนต่างๆได้ นั่นคงเป็นสาเหตุของคำว่าผีอำค่ะ ซึ่งสาเหตุของการถูกผีอำมักจะเกิดจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ ความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อของเราเนื่องจากการที่เราทำงานหนัก เราสามารถแก้อาการผีอำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการที่ร่างกายของเราถูกเขย่าหรือปลุกให้ตื่นแค่นั้นเองค่ะ ถึงแม้ว่าอาการผีอำจะดูไม่อันตราย แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยไปก็ย่อมไม่ใช่ผลดีแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่เพียงพอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ ย่อมจะมีส่วนช่วยในการลดอาการผีอำลงได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ